สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ แอดให้เข้าหรือหลุดเนาะกับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ไปรับชมกันเลยนะคะ แอดให้เด่นเจ็ดไปนะคะ วิ่งรูดที่เจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋า ก็มารอบเดียวรอบแรกนะคะ เด้งบนล่างแล้วก็ไม่มาอีกเลยนะคะ พี่น้องจ๋ามารอบเฉพาะกิจนะคะ นี่นะคะ อ่า เจ็ดเก้านะคะ ตัวที่แอดชอบเนาะ เจ็ดเก้านะคะ ตรงๆเนาะ ส่วนรอบ เฉพาะกิจบนนะคะ เก้าเจ็ดสองนะคะ นี่นะคะ พี่น้องจ๋า ตรงๆอีกนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าใครได้ก็ดีใจด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า เด้งบนล่างเนาะ เลขสามตัวเนาะ พี่น้องจ๋า หกมาตามหลอกหลอนอีกนะคะ พี่น้องจ๋า ใครได้หก ใครเจาะหก ใครได้หกไปก็ โอ้ย เป็นที่น่ายินดีมากๆนะคะ ส่วนรอบพิเศษนะคะ เด้งบนล่างศูนย์นะคะ ศูนย์มาบนล่างนะคะ แอดเจาะไม่เข้านะคะ หกศูนย์ รอบปกติมาอีกนะคะ หกศูนย์อีก โอ้ยเนาะ ตามมาหลอกมาหลอนกันเนาะ หกกระได รอบเฉพาะ อ่า รอบ วี ไอ พี นะคะ มาอีกหนึ่งหกนะคะ พี่น้อง โอ้ยเนาะ บนเก้าเก้าหนึ่งนะคะ ยังดียังเปลี่ยนหัวขึ้นเนาะ พี่น้องจ๋า โอ้ยเนาะ สรุปก็คือมารอบเฉพาะกิจรอบแรกนะคะ อ่า เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดเก้าล่างนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้เนาะ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับวันพรุ่งนี้เนาะ อ่า วันที่ยี่สิบห้านะคะ พี่น้องจ๋า ลุ้นๆกันต่อเนาะ แอดก็ได้อยู่นะคะ ได้อยู่เนาะ ค่าปลาทูตัวใหญ่ๆเลยนะคะ พี่น้อง ถ้าพี่น้องยังไม่ได้ก็ไปลุ้นกันต่อเนาะ พี่น้องจ๋า พอได้ค่ากับข้าวเนาะ อ่า สำหรับวันที่ ยี่สิบห้า เดือนแปด ปีหกสี่นะคะ กับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ แอดให้เด่นสี่นะคะ วิ่งรูดที่สี่เนาะ เบาไร้ยายห่างเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อนะคะ พี่น้องจ๋าสี่ศูนย์นะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะคะ ไปกลับด้วยเนาะ ถ้าใครอยากได้รอบ อ่าพิเศษปกติ และ วี ไอ พี นะคะ พี่น้องก็ไปชมสูตรวัดใจด้วยเนาะ สูตรวัดใจก็ตัวเด่นก็แม่นอยู่นะคะสำหรับสูตรวัดใจเนาะ อ่าสำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ พี่น้อง สี่เก้าเก้าสี่นะคะ สี่แปดแปดสี่ สี่สี่ สี่หนึ่ง สี่หก นะคะ เผื่อหกตามมาหลอนหลอกหลอนอีกเนาะ เอาให้ชัวร์ก็คือวิ่งรูดนะคะ ก็ย้ำไว้ก่อนเนาะพี่น้องจ๋าสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก็มีความเสี่ยงสูงเนาะ พอแอดก็ให้แค่ตัวเด่นตัวเดียวนะคะ วิ่งรูดตัวเดียวนะคะ ก็ถ้าเข้าก็ดีใจด้วยนะคะ ก็แอดก็ ลุ้นๆทุกๆวันนะคะ ลุ้นแล้วก็เป็นแนวทางด้วยเนาะแอดก็เอามาแบ่งปันพี่น้องเนาะ อ่าได้ก็ได้เสียก็เสียด้วยกันเนาะ อ่าสำหรับอ่า คลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆนะคะลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ ก่อนออกไปนะคะก็ขอกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ จบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ